ถามเลยถามเลยถามเลยนะคะอ่ะคุณซีคะตอนนี้หลายคนบอกว่าอยากเป็นภรรยาของคุณมาก
จ้า จ้า อ๋อยินดีต้อนรับครับผมมาไม่ติดหรอกแต่เมียผมมาติด
อุ้ย อ่า ล่าสุดเปย์ไป1 ล้านเลยเหรอ
เปย์ไป1 ล้าน
ไม่หรอกเอาจริงๆผมอะไม่ได้จะบอกใครหรอกแต่ว่าเขาคงอำกันเองแล้วก็พี่กีตาร์คงไปโพสต์แหละ
อ่า
ผมว่ามันไม่ใช่การคือผมไม่ได้ทำคอนเทนต์นะ
อ่า
ผมรู้สึกว่าเขาอะเหนื่อยมา แล้วมันก็คือมัน ผมว่ามันผมก็ไม่ได้เคยให้ของขวัญอะไรยิ่งใหญ่อะไรเขามากมายหรอกเราก็แค่อยากจะเป็นกำลังใจให้เขา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาต้องลงทุนเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นคือเราทำ
อืม
YouTube ด้วยกันอะไรเราก็ได้รายได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็ มอบเงินให้กับเขาใช่
เป็นก้อนใหญ่รู้สึกจริงๆซีก็ให้อยู่เรื่อยๆนะ
ไม่ก็คือแต่ว่าเราไม่เคยให้แบบเป็นเงินก้อนขนาดนี้อะไรเงี้ยไม่แต่ผมกลัวคนเดี๋ยวจะหมั่นไส้ผมนะคือมันผมว่ามันเป็นก็เป็นความรัก
อ่า อืมอืม
คือเงินมันไม่ได้เป็นตัววัดหรอกแต่เราแค่
อ่า
มันเหมือนเป็นการบอกอ่ะมันก็อาจเป็นเรื่องของวัตถุนิดนึงอะไรเงี้ยบอกเป็นการบอกว่าโอเคเป็นกำลังใจให้อยู่นะอะไรเงี้ยประมาณนั้นคือบางทีเราบอกปากเปล่าเราบอกทุกวันแหละเราเป็นห่วงเขาอยู่แล้ว
อืม
แต่อันนี้มันก็ทำให้เขาแบบเขาก็ตกใจอะไรเงี้ย
ครับ
ประมาณนั้น
คือจริงๆเขาเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
คือเขาอ่ะจริงๆเขาก็ไม่อยากจะพูดมากจริงๆเขาไม่ใช่คนพูดนะเห็นป่ะ
อืม
พี่พูด
เพราะเขาพี่กีตาร์เขาเป็นคนพูดเขากลัวว่าเวลาเขาพูดแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือนแบบ
อ้วนยังไงหรอ
เหมือนตัวผมอ่ะแบบเหมือนให้ของไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนหรือเปล่าแต่จริงๆคือผมไม่ได้แบบนั้นไงประมาณนั้น
อ่า
คือเขากังวลว่าเราจะขอสิ่งแลกเปลี่ยน
ใช่อะไรประมาณนั้นเหมือนประมาณจะไม่ซื้ออะไรให้แล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คือผมอ่ะแค่คือช่วงนี้เขาทำงานเหนื่อยมากอะไรเงี้ยผมก็แค่อยากจะให้แบบเป็นกำลังใจเขาเฉยๆ
เออ
จริงๆคือเขามีระแวงมีถามไหมเอ้ยเธอ ต้องการอะไรอีกเปล่าหรือว่าก้อนสุดท้าย
อ๋อไม่ มันไม่ใช่ <laughs> มันแค่พูดกันเล่นๆแค่นั้นเองบอกนี่ไม่ใช่ว่าแบบให้อันนี้แล้วจะไม่ให้อะไรแล้วนะอะไรเงี้ยแต่จริงๆตัวเขาอะเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากผมอยู่แล้วล่ะมันแค่แบบแค่ต้องการให้มันคือคนเราเรารักกันมานานนึกออกไหมเราอยู่ด้วยกันมา18ปีแล้วอะเราอยู่ด้วยกันก็พี่ก็รู้อยู่เราก็อยู่ด้วยกันมาคือเขา18ปีครับ18ปีเขาปีที่19แล้วคือเขาก็แค่ อยากจะ แต่ตัวผมเองผมไม่เคยผมว่าผมความรักผมไม่แห้งเหี่ยวนะ
อืม
ผมก็
คือก็สวีทกัน
ใช่ผมก็สนุกกันอยู่แล้วแล้วมันทำงานด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็
อ่า อืม
ยังยืนยันคำเดิมอย่าหมั่นไส้ผมนะจริงๆผมไม่ต้องการบอกใครนะในความเป็นจริงแล้วอะ
เออ แต่คำอวยพรเรามันก็พีคอยู่นะพี่ซี
ว่า
ให้เขาสุขภาพแข็งแรงจะได้แบบ
อ
อยู่ดื่มไปอีก๋นาน
อ คือตอนนี้ไม่ห้ามแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นความสุขของเขาแต่ว่าเราแค่มีข้อ
ๆอืม
แลกเปลี่ยนกันว่าโอเค เอาคนขับรถไปนะอะไรเงี้ยหรือถ้าก็นอนคอนโดก็ได้นี่เดี๋ยวพูดเรื่องนี้มากๆผมโดนเรียกเข้าห้องอบรมไปแล้วเนี่ย
อืม
แต่เรื่องที่เขาดื่มเยอะก็มาจากเรานะ
มัน
เออมันไปทุกรายการแล้วนะพี่ซีตอนเนี้ยคอนเทนต์เนี้ย
เอามาจากไหนเอามาจากไหนว่าเอามาจากผมคือผมมันไม่เกี่ยวเลยผมเป็นคนเอาผมพูดจริงผมเป็นคนทำงานเยอะถ้าผมจะใส่สักที
อ่า
โดนแซว
ผมใส่เต็มนะ
เออ
แต่ผมไม่ได้ใส่เต็มทุกวันไงเข้าใจฟิลไหม
ครั้งเดียว
ก็ทีเดียวก็พอแล้วก็พักไปเลย 3-4 วันแล้วมาทำงานเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยวันนี้ก็เห็นคือไม่งั้นผมทำงานไม่ได้
อืม อืม
เมื่อคืนเนี่ยผมติดกันเนี่ยทำงานติดกันเนี่ยมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย
อื
ผมก็จะแบบงงๆหน่อยเพราะงั้นผมดื่มไม่ได้หรอก
ไม่เรื่องเมาส์เมียเรื่องแบบโอ้โหดื่มทีนึงก็
อ๋อ
อ่าใช่มาตอนนี้มัน
มาจาก ความไปรายการไงเราโพะเขาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ก็ตอนนี้หากินกับเมียครับไม่รู้จะทำไงไม่รู้จะเอาเรื่องไหนมาพูดเรื่องมีลูกก็เลยก็พูดไปหมดแล้ว
อ่า
เออ
เรื่องรักกันก็มันไม่มีอะไรหวือหวาเพราะฉะนั้นคือมันเป็น
อ่า
YouTube ด้วยมันเป็นคอนเทนต์ด้วยทีนี้แต่มันก็เป็นคอนเทนต์ที่มันเกิดจากชีวิตจริงของเราสองคนอะไรเงี้ยคือมันเป็น
อืม
Now You See Me อยู่แล้วเราทำ Now You See Me ก็เพราะว่ามันเป็นชีวิตเราอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่เราพูดมันก็จะเป็นเรื่องของชีวิตเรา
อ่า
มันก็เป็นแบบนี้
แต่ถ้า EP ไหนที่เป็นเรื่องเผากันเองเนี่ยโหเรตติ้งดีเนอะ
เดือด ก็จะเดือดครับเดือด
เออ
คนก็จะชอบว่าดูผัวเมียด่ากันอะไรเงี้ย
อ่าตีกันนิดๆหน่อย
ใช่บางทีก็แต่ในชีวิตจริงผมไม่ได้ตีกันตลอดเวลาขนาดนั้นนะ
ๆอ่า
เออ
ประมาณนั้น
ล่าสุดเห็น คุณภรรยาไปให้สัมภาษณ์ไหมครับว่า
ว่า
ไปกินเหล้าจนโดนเมียคุณน้ำรพีพัฒน์แบน
อ๋อ
อุ๊ย
<laughs> คือจริงๆเรื่องนี้มันไม่ใช่โดนแบนหรอกแต่ว่าคืออีน้ำระพีพัฒน์เนี่ยมันเป็นคนสุดมาก
เราเห็นอะไรไหมครับ อ่า
สุดจริง
คือก็คือเอมี่กลิ่นประทุมในร่างผู้ชายอ่ะคือ feel นั้นประมาณนั้นคือเอาจริงๆขนาดแบบตอนไปคลอดลูกอ่ะ
อืม
เราอ่ะก็ไปที่สมิติเวชด้วยมันคือเมียเราคลอดลูกอยู่ข้างบนน่ะมันยังมานั่งกินกับเราอยู่ข้างล่างเลยอย่างเงี้ยมันก็คือเราสนิทกันมากอ่ะเราสนิทกันมากอย่างนี้ดีกว่าแล้วบางทีคือพี่น้ำเนี่ยเวลาเขาแบบสุดเขาสุดของเขาแล้ววันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เขาต้องเดินทางกลับไปที่เชียงใหม่
อืม อืม อ่า
แล้วต้องเข้าใจก่อนภรรยาเขาเนี่ยยังไม่ได้จัดกระเป๋า ไอ้น้ำก็เอ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวมันจนกระทั่งว่าเรากำลังนั่งกินอยู่เราก็ตกใจอุ้ยแล้วเขาก็มายืนอยู่ข้างหลังอ่ะนึกออกแม่เขาบอกให้พี่น้ำกลับได้ไหมอะไรเงี้ยประมาณนั้น
อืม
น่าสงสารนางเอ็นดูนาง
อ่าอ่า
เดี๋ยวจะเป็นประเด็นจริงๆมันไม่ได้เรื่องใหญ่โตหรอก
อ่า
แค่สามี
แต่
อ่า
ติดลม
ใช่ก็ไม่ได้เจอน้ำประมาณ 3-4 ปีเหมือนกันนะหลังจากนั้นนะ
อ่า อ่าฝากรายการหน่อยครับพี่ซีสุดท้าย
ก็วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนเรารู้ไม่ได้เจอกันนานเลยวันนี้ดีใจนะได้เจอแล้วก็มันก็เป็นอีกรายการหนึ่งผมว่าหมอลำไอดอลเนี่ยผมว่ามันเป็นพื้นที่ให้กับคนรุ่นใหม่แหละ คนร้องเพลงหมอลำอ่ะถ้าจะเอากันแบบโหจริงๆอ่ะคือมันหายากเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคน ร่วมกันสนับสนุนครับอย่าให้มันหายไปวันนี้ K-pop J-pop เข้ามาเยอะเลยงั้นความที่เป็นรากเหง้าของคนไทยเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีคนรุ่นใหม่เข้ามาสืบทอดและก็ส่งต่อเพราะฉะนั้นเราผมเองก็จะเป็นสื่อกลางก็เป็นพื้นที่กลางที่จะให้ น้องๆคนรุ่นใหม่ที่หลงไหลในการร้องหมอลำก็มาสมัครกันเยอะๆครับเวทีนี้รอคุณอยู่ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคน